พี่ๆน้องๆเราดื่มกินกันมานานมากแล้วออกไปเดินเล่นชมจันทร์กันหน่อยดีไหมเยี่ยมเลย
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
เช่นนั้นเราไปกันตอนนี้เลยไป ข้าคอแห้งนิดหน่อยเรามาดื่มชากันสักหน่อยดีกว่า
ได้ข้าก็คอแห้งนิดๆพอดีเลย
ข้าจะไปด้วยฮะไป
หอฉงอี้
ไปไหนแล้ว ใช่พวกเขาดื่มโอสถไปแล้วน่าจะไปได้ไม่ไกลต้องไปที่อื่นแน่ๆเราไปนั่งกันเถอะ โต๊ะชาตัวนี้เล็กเกินไปคนเราเยอะอึดอัดไปหน่อยเราลองไปเดินดูที่ห้องน้ำชาห้องอื่นกันดีกว่า
ได้
หออี้ซิ่ว
อุ๊ยนี่ดูสิดอกไม้ทางนี้ก็บานแล้วเหมือนกัน
งามเหลือเกิน
ประเดี๋ยวตอนเราออกมาไปเดินเล่นทางนั้นกันอีกสักหน่อย
ได้สิ
หออี้ซิ่ว
เราเข้าไปข้างในกัน พี่รอง พี่รอง คุณพระ นี่มันคู่มั่นของจริงด้วยหรอไม่ใช่เหรอมีลูกภรรยาเอกไม่เอาแต่ดันไปอยู่กับลูกนอกสมรสของสกุลเจียง
ยายถึงไปเจ้าไปได้ ด้วยเหยาเมื่อครู่ข้าดื่มเยอะไป
พี่สามข้าเองก็ดื่มเยอะไป
เจ้าไปให้พ้นเลยนะ
หนึ่งแพทย์สยาเจ้าอาจหาญกล้าขึ้นไปกับคู่มั่นข้าเหรอเจ้าลงมาเลยนะลงมาเจ้าลงมาเลยนะหนึ่งแพทย์สยาแพทย์สยา
คุณชายโจช่วยข้าด้วย
หนึ่งคนแพทย์สยาน่าไม่อายน่าไม่อายแพทย์สยา หนึ่งแพทย์สยา